ฮะอย่ามาพูดให้ขำหน่อยเลย อัปลักษณ์อย่างแกนะไม่ได้อยู่ในสายตาของพี่ชูหรอกเว้ย ถ้าแน่จริงก็ปล่อยฉันสิฉันจะอัดหน้าหน้าของแกซะ เฮ้ยปากดีนะนะแก ฮะมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ็บใจชะมัดขอโทษที่ครับพี่ชูที่ต้องทำให้ลำบากอยู่เรื่อยเลย เขาน่ะเหรอคือซูฮานน่ะที่แท้ก็เป็นผู้ชายที่ขึ้นไปคุยกับรุ่นพี่นี่เอง ชายคนนั้นเขาชื่อซูฮานอย่างนั้นเหรอ ไม่เลวพวกเขาทั้งสองคนต่างก็ทรงพลังทั้งคู่ ฉันรู้สึกถูกใจพวกเขาขึ้นมาแล้วสิถ้ามาอยู่กับฉันฉันจะขัดเกลาพวกเขาอย่างดีเลย <laughs> อาจารย์หวงฟู นักเรียนที่มีปีกก็ไม่เลวเช่นกัน ความเร็วของเขาถือว่ายอดเยี่ยมในอนาคตเขาอาจจะเป็นผู้นำทางทหารก็เป็นไปได้ อาจารย์หลงยุนเทียน
พวกเขาเหล่านี้เป็นต้นกล้าที่ดีในอนาคตเลยล่ะค่ะ
อาจารย์สอนพิเศษเสี่ยวเวย ซูฮอนแกเป็นคนแรกเลยนะที่กล้าปะทะกับข้าตรงๆนะ
เลียงซูนายไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ชูผมเจ็บใจมากกว่าที่อัดมันไม่ได้สักหมัดเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปลุยกันเลย
ครับพี่ชู ผมจะไม่ยอมแพ้ให้กับเจ้าอัปลักษณ์สีฟ้านั่นอย่างเด็ดขาด พวกแก ไปฆ่ามันซะ
อาจารย์หลง ถ้าหากว่าฉันเดาไม่ผิด อสูรฟ้า เขาคือหลานของคุณถูกต้องไหมคะ
อาจารย์เวยเก่งสมคำล่ำลือ ใช่แล้วล่ะเขาเป็นลูกของพี่ชายข้าเอง เขาน่ะมีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก หลังจากที่ออร่าฟื้นตัวเขาก็ได้กลืนกินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เข้าไป และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มบ่มเพาะและพัฒนาร่างกายให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาในตอนนี้ เมื่อเทียบกับรุ่นน้องในปีนี้ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาถือว่าเป็นหนึ่งเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้น คู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าของเขา ก็ไม่มีทางชนะนะสิ แต่ว่าถ้ามองดูดีๆแล้วพวกเขาทั้งสองคนก้ำกึ่งอยู่นะอาจารย์หลง <laughs> อาจารย์หวงเขายังไม่ได้เอาจริงนะ เขายังมีร่างสีทองที่ซ่อนเอาไว้อยู่ถ้าหากว่าเขาใช้มันแล้วก็เด็กที่ชื่อซูฮานนะจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาทันที
เฮ้ย เด็กที่ชื่อซูฮานน่ะเขาเองก็อยู่โซนเอนะคะ และรากฐานของเขาในตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
อาจารย์หลี ท่านคิดว่ายังไง <coughs> ซูฮานชนะ
เอ๊ะ อาจารย์หลี่คะ ทำไมถึงคิดว่าซูฮานจะชนะล่ะคะ
คอยดูก่อนแล้วกัน ตัวผมเองก็ไม่เข้าใจเขา แต่ว่าเขาน่ะมักจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ตลอดเวลา <laughs> นานมากแล้วนะที่ข้าไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงข้าขนาดนี้
แกพูดถูกแล้ว ฉันเองก็ด้วย คู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน แบบนี้ละที่เหมาะสำหรับการพัฒนาการศักดิ์สิทธิ์ของฉัน
แน่จริงก็จับฉันให้ได้อีกสิวะ ชอบหมาหมูใช่ไหมเข้ามาเลย ปากดีนะแก ที่จะต่อกรกับท่านอสูรฟ้ามันยังเร็วเกินไป โอ้บ้าอี ประมาทจนได้ เฮ้อเอากระปั่นของราชาวัวไปกินหน่อยเป็นไง
นี่พวกนายอยู่นี่กันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว พวกนายลำบากนี่ จะให้ข้ายืนดูอยู่เฉยๆได้ยังไงกัน
คือว่าผมไม่เคยทะเลาะกับใคร ผมต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพี่สอนให้เอง การอัดคนอื่นนะง่ายนิดเดียว
อสูรฟ้า นี่แกทำบ้าอะไรอยู่วะ อสูรฟ้า ทำไมมันถึงไม่ยอมเอาจริงสักที แล้วแบบนี้จะเอาชนะซูฮานได้ยังไงกัน ข้าอยากจะเล่นกับแกต่อให้มากกว่านี้นะ แต่ว่ามีใครบางคนอยากให้แกตายนะ
ดราก้อนไฟสินะ ขอถามหน่อย มันให้อะไรกับแก แกถึงยอมลงทุนเพื่อจะฆ่าฉันนะ
แกไม่จำเป็นต้องรู้ ดาบสินเซียวเป็นของข้า <laughs>